ภายนอกพระราชวังนั้นไม่มีอะไรน่าชมหรอกสิทธ,ธะตั้งแต่ลูกยังเด็กจนกระทั่งเดี๋ยวนี้ลูกยังไม่เคยออกไปนอกกำแพงสูงใหญ่ของพระราชวังเลยลูกอยากจะเห็นบ้างว่ามันเป็นอย่างไรไม่มีที่แห่งไหนจะงดงามน่าชมและมีความสุขเท่าในพระราชวังนี้อีกแล้วล่ะลูกแต่ถึงอย่างนั้นลูกก็อยากจะออกไปดูให้เห็นกับตาสักครั้งหนึ่งสเสด็จพ่ออนุญาตให้ลูกออกไปเถอะ ฮ้ยถ้าเป็นความต้องการของเจ้าพ่อก็ไม่อยากขัดใจพ่อจะสั่งตรีมราชรถพรุ่งนี้เช้าเจ้าค่อยออกไปก็เล่ากันนะอขอพระทัยเสด็จพ่อ โอ้ภายนอกพระราชวังเป็นแบบนี้นี่เองทำไมพระบิดาถึงบอกว่าไม่มีอะไรน่าดูแล้วก็ไม่อยากให้เราเห็นล่ะ ฉันนะอยู่ละก่อนสิมีอะไรเหรอพะยาค่ะดูผู้ชายคนนั้นสิทำไมถึงได้มีเนื้อหนังเหี่ยวย่นเดินก็แทบจะไม่ไหวเหมือนกับคนอื่นละ่ะอ๋อนั่นคือคนชราพะยาค่ะคนชราเหรอคนเราพอมีชีวิตอยู่ไปนานๆเข้า<ๆ>ก็เป็นแบบนี้ทุกคนล่ะพะเยาค่ะทุกคนจะต้องมีสภาพเป็นอย่างนี้ด้วยเหรอ

ชน,นะอยุ่รถม้าก่อนสิมีอะไรหรอพระยะค่ะทำไมชายคนนั้นนั่งตัวสั่นอย่างนั้นล่ะเขาไม่สบายพะยะค่ะไม่สบายเหรอความเจ็บป่วยเป็นของธรรมดาคนเราก็ต้องเจ็บไข้ได้ป่วย ไม่สบายกันทั้งน,นั้นแล้วพยาค่ะ เจ้าชายเจ้าชายพระองค์จะไปไหนพะยะค่ะเจ้าชายเสด็จกลับมาก่อนพะยะค่ะเธอพระองค์เสด็จขึ้นรถมาถูกพะยะค่ะในหอผ้านั่นนเป็นคนใช่ไหมนั่นคือคนตายพะยะค่ะ คนต้องตายด้วยเหรอถูกต้องแล้วพะยัค่ะไม่มีใครสามารถหนีความตายได้พ้นแม้แต่เราอย่างนั้นเหรอเออพะยัค่ะแม้แต่พระองค์ก็เหมือนกัน ชน,นะอยู่รถก่อนนั่นคือบาประชิตพะยะค่ะอ๋อฉันดูสงบเยือกเย็นกริยาสมรวมน่าเลื่อมสายจริงๆอืม พระชายาประสูตรพระโอรสแล้วพยาคาอ๋ลูกรักของพ่อพ่อกำลังแสวงหาหนทางพ้นทุกข์เมื่อเจ้าเกิดมาก็ยิ่งเหมือนบ่วงพัฒนาการจิตใจของพ่อ,อไว้นั่นพ่อจะขอตั้งชื่อจะว่าราหุนที่หมายถึงบ่วงเครื่องพัฒนาการพ่อ